จ้ะโอเค
ก็จะบอกว่าเชื่อ
ไป
คณาจารย์
หนุ่มค่ะเป็นคะวันนี้พาน้องมาดูที่เรียนเหรอคะหรือว่าไง
ชุด ผู้บริหาร หลักสาธิตเกษตรฉะนั้นเนี่ยตอบโจทย์
ครับก็มาดูนะเพราะว่า เป็นงานเปิดตัวโรงเรียนของทางครอบครัวของนุ้ยนะครับสุจิรา
ได้เลยว่า เรื่องของหลักสูตรเรื่องของอะไรต่างๆ
แล้วก็ด้วยความที่เราก็ทำงานกับนุ้ยมานานนะฮะแล้ว
ก็พิสูจน์จากลูกสาว
นะคะก็เลย
พอเขามีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเนี่ย
พออาจารย์เปิดโรงเรียนปุ๊บ
เราก็อยากมาร่วมยินดีนะครับแล้วก็พอมาเห็นแล้วก็รู้สึก
สมัครเลย
สมัคร
โอ้
โอ้โหโรงเรียน
ฝากเชิญชวนหน่อยสิคะ
ของทางครอบครัวที่นุ้ยเปิดเนี่ยมันสุดยอดมากเลยเป็นโรงเรียน
ได้
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
อินเตอร์ที่เรียกว่ามีความผสมผสานกับอีกหลายๆหลายๆชาตินะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าเด็กที่ได้มาอยู่เนี่ยก็จะโชคดีมากๆเลยเพราะว่าจะมี
เอาละค่ะและแน่นอนและนี่คือทั้งหมดนะคะคร่าวๆนะคะในส่วนของพิธีการค่ะที่
ได้ถึง5 ภาษาด้วยกัน ครับ
พี่หนุ่มเองอย่างดูที่เรียนให้น้องมาอยู่บ้าง
เราทำให้ท่านคุณพ่อแม่ผู้ปกครองทุกท่านได้ทำความรู้จักกับ
ก็มีมองไว้ฮะเดี๋ยวอาจดูอีกทีอาจจะต้องคุยกับนุ้ย
โรงเรียนไทย International School ของเราเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ตอนนี้ถึงเวลาที่ทุกท่านจะได้รับชมจะได้สัมผัสบรรยากาศจริงๆแล้วนะคะ
ด้วยหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งครับ คือจริงๆแล้วอยากให้เรียนโรงเรียนอินเตอร์นี่แหละครับแต่ว่าหรือไม่โรงเรียนอะไรก็ได้นะแต่ว่าอยากให้เขาแบบเป็นคนดีมากกว่า
ว่าถ้าลูกเรามาเรียนที่โรงเรียนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนุ้ยขอนำทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของการชม
นะครับแต่ในส่วนแรกเลยเนี่ยเราอยากได้สังคมแล้วก็วัฒนธรรมไทย นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสังคมที่เป็นอินเตอร์จ๋าอย่างเงี้ยบางทีผมก็ไม
ห้องเรียนนะคะตอนนี้ ไกด์ของเรานะคะเจ้าหน้าที่นะคะที่จะนำทุกท่านนะคะเยี่ยมชมโรงเรียนนะคะพร้อมแล้วสำหรับกลุ่ม
่ไหวเหมือนกันอย่างเงี้ย อะไรลูก อะไรลูกฮะ
S นะคะท่านใดติดสติ๊กเกอร์ S นะคะ
อะไรนะฮะ
พบกับหัวหน้ากลุ่มของท่านได้เลยค่ะเรียนเชิญค่ะ
ก็ จริงๆแล้วก็อยากให้แบบได้หลายๆภาษานะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญ
เรียนเชิญค่ะ กลุ่มแรกจะเป็นกลุ่ม S นะคะเชิญเลยค่ะ
เพราะว่าโลกเรามันแบบไปไกลมากวันนี้ครับ
อืม
อะไรลูกอ่ะยืนเฉยๆยืนเฉยๆนะ
ซึ่งเราจะเดินมาชมทีละห้องเลยนะคะแล้วถ้าเกิดคุณพ่อแม่ผู้ปกครองท่านไหนมีคำถามนะคะเก็บไว้ในใจก่อนเดี๋ยวเราจะไปเจอคณะ
โอเคอ่ะ ไปแล้วไปแล้ว อยู่เก็บมาอยู่ไปเก็บมา อยู่ไปเก็บมา โอเค อ่ะป้าเก็บป้าเก็บเดี๋ยวเดี๋ยวป้าเก็บให้ป้าเก็บให้ป้าเก็บให้อ่ะ
ก่อนด้ามนะคะ ที่ห้อง ไทย ห้องภาษาไทยนะคะ
โอเค ครับ
แล้วก็วัฒนธรรมนะคะซึ่ง
ลูกสาวซนไหมเอ่ย
ซนครับซนครับคือล่าสุดก็เพิ่งมีประเด็นดราม่าไปเหมือนกัน
จะมีคณะอาจารย์เนี่ยนะคะ รอตอบคำถามท่านอยู่นะคะ
ก็คือพอดีว่ามายูฮะเขา
กลุ่มหนึ่งค่ะเชิญกลุ่มหนึ่งเลยค่ะกลุ่มหนึ่งเชิญค่ะ
เป็นเด็กที่มีพัฒนาการทางของอารมณ์เนี่ยค่อนข้างจะแปรปรวน
กลุ่มหนึ่งเชิญเลยค่ะ กลุ่มหนึ่งเชิญค่ะ
นะฮะทีนี้ ตามหลักแล้วเนี่ยนะครับ
กลุ่มหนึ่งเชิญเลยค่ะ
ก็จะมีคนแนะนำนะครับว่าคุณจะต้องไปพบจิตแพทย์เด็ก
กลุ่มหนึ่งหมายเลขหนึ่งเชิญเลยค่ะ
พอพี่ออกมาสัมภาษณ์พี่พามายูเนี่ยไปพบจิตแพทย์เด็กใช่ไหมครับ
กลุ่มหนึ่งใครติดสติ๊กเกอร์กลุ่มหนึ่งที่ลงทะเบียนแล้วกลุ่มหนึ่งเชิญเลยนะคะ
ก็ปรากฏว่าจะมีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเข้ามาด่าแบบด่าแรงๆอ่ะด่าว่าแบบ
กลุ่มสองมาเลยค่ะกลุ่มสองอยู่ข้างๆกันเลยค่ะ
ไอ้ควายด่าว่า พ่อแม่รังแกฉัน
กลุ่มสองเชิญเลยค่ะ
ด่าว่าไปว่าลูกป้าบางคนก็บอกว่าลูกก็โง่พ่อก็โง่อะไรอย่างเงี้ย
กลุ่มสามมาเลยนะคะต่อแถวเลยนะคะต่อแถวได้เลยนะคะ
คือผมฟังแล้วผม มานั่งคิดว่าเอ๊ะเราทำอะไรผิดมากหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเราจะเรียงแถวไว้ให้นะคะ
จนกระทั่ง
หนึ่งสองสามนะคะ
มีเพจนะฮะของทางจ่าพิชิตคืออดีดราม่าแล้วก็แหม่มโพธิ์ดำเขาก็ออกมาแล้วก็เหมือนกับ
หนึ่งสองสามสี่มาแล้วค่ะกลุ่มสี่เชิญค่ะ
เขียนให้คนหรือประชาชนได้รู้ว่าจริงๆแล้วการที่จะพาเด็กนะฮะซึ่งมีอารมณ์ที่แปรปรวนเนี่ยไปพบจิตแพทย์เด็กเนี่ยเป็นเรื่องที่สมควร
กลุ่มห้ามาแล้วนะคะกลุ่มห้า
นะฮะต่างชาติหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยเขาก็ทำกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนบอกว่าโอ้ยลูกผมนะเลี้ยงไปเนี่ยมันดื้อหน่อยก็เอาไม้เรียวตีกันไป
ยื่นสูงๆเลยค่ะยื่นขึ้นมาสูงๆเลยค่ะ
จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องฝังใจของเด็กนะฮะแล้วก็จะกลายเป็นว่าพอโตขึ้นมาเขาจะกลายเป็นคนที่ไม่มีคุณภาพอย่างคนที่คนมาโพสต์น่ะ ที่จะต้องด่าใช้คำพูดที่รุนแรง ก็นั่นไงตัวคุณเป็นอย่างนั้นไงแล้วคุณอยากให้ลูกคุณเป็นอย่างคุณเหรอใช่ไหมพี่ไม่อยากให้ลูกเป็นอย่างพี่พี่รู้พี่เป็นคนยังไงพี่ก็เป็นคนอารมณ์แรงเป็นคนที่อารมณ์ร้อนแต่พี่ไม่อยากให้ลูกเป็นอย่างนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะปรึกษาหมอมากกว่าอะไรเงี้ยครับเผื่อจะมีทางช่วยอะไรได้บ้าง
พอไปปรึกษาคุณหมอว่าไงบ้างคะ
อ่าฮะ คุณหมอก็บอกว่าไม่หรอกมันเป็นพัฒนาการของเด็กนะฮะเด็กก็จะเป็นอย่างนี้แหละเราก็อย่าไปตีเขานะอย่าไปว่าว่าแบบเนี่ย เดี๋ยวไม่รักนะหรือเนี่ยห้ามพูดเพราะว่าเด็กวัยเนี้ยเขาจะเปิดสมองจนกระทั่ง5 ขวบเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะฝังเก็บพวกนี้อยู่ในจิตใต้สำนึกของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความจำเป็นมากที่เราควรจะต้องแบบ ดูแลความรู้สึกเขาดีๆหน่อยอะไรเงี้ยฮะไม่ใช่ว่าตามใจนะครับไอ้เรื่องตามใจก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเราไม่ตามใจอยู่แล้วแต่ไอ้เรื่องที่จะไม่ใช้คำพูดแรงๆหรือการทำร้ายลูกเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
มีใครมาดูปะคะ มีคนดูมีพี่เลี้ยงมาปะ
เยอะ
ให้พี่โอมดูให้
อ่าฮะครับ
โอเคค่ะแล้วตอนนี้
พี่หนุ่มคะแล้วอย่างนี้น้องดีขึ้นไหมพอไหม
คือตอนนี้ก็ยังมีอาการอยู่บ้างนะครับตอนนี้ก็คือเวลาเขาโมโหเขาอะไรก็จะเหมือนเด็กบางคนนะครับตีตัวเองจิกตัวเองเอาหัวโขกพื้นนะฮะของหล่นอย่างเงี้ยคนอื่นเก็บไม่ได้ต้องพ่อแม่เก็บอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ตอนนี้หลังจากที่ไปปรึกษาคุณหมอมาแบบพอเราได้ปรับแล้วน้องดีขึ้นไหมคะ
ก็ดีขึ้นฮะเราก็ใช้วิธีที่แบบว่าไม่ดุไม่ว่าคือบางครั้งเนี่ยเขาลงไปนอนร้องไห้เนี่ยเมื่อก่อนเราก็จะแบบเหมือนเอามาอยู่เป็นอะไรอย่าร้องลูกนี้ตอนนี้เราก็จะปล่อย คุณก็ร้องไปนะฮะคุณก็ร้องไปแล้วก็จนถึงที่สุดนะฮะดูว่าเขาจะมีอาการยังไงคือเขาคงร้องไปคงไม่ตายหรอกนะฮะก็คือปล่อยแล้วก็ดูแล้วก็พยายามพูดกับเขาดีๆว่ามันทำอย่างนี้ไม่ได้นะลูกนะอันนี้มันไม่สมควรนะครับอะไรเงี้ยเขาต้องพูดกับเขาดีๆอะไร
พี่หนุ่มต้องไปคุยกับคุณหมอบ่อย
ครับ
พี่เมย์
คุณเมย์เขาก็มีอาการเครียดนะฮะเพราะว่าบางครั้งเนี่ย มันเหมือนแบบโดน ปาอุ้มเหรอมา เขาก็จะเครียดนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาก็คนไม่เคยมีลูกอ่ะเนอะพอมีเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วอีกอย่างเราก็เป็นคนของประชาชนน่ะเป็นคนของสังคมอ่ะพอมันมีข่าวอะไรออกไปอย่างเงี้ยแล้วก็ถูกว่าอะไรอย่างเงี้ย อะไรลูก ฮะ ฮะ อะไร เอานี่ฮูกอยู่ข้างหลัง
น้องฮูอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ฮูกอยู่นี่ ฮะ
อ่า
อะไรลูก ฮะ ทำไม
โอเค
ครับ
เราก็พี่เมย์ก็คอยดูน้องอีกทีใช่ไหมคะ
ใช่ครับไม่คอยดูมาอยู่กันเดี๋ยวแป๊บหนึ่งปล่อยไปหาพี่โบพี่โบอยู่ไหน อ่ะไปพี่โบ ครับ เมย์ไม่เครียดกว่าแต่เขาเครียดกว่าแต่พี่นอยกว่า พี่เป็นคนขี้นอยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็อย่างล่าสุดเนี่ยวันนี้เองเลยเนี่ยพอดีเมย์เขาโพสต์เรื่องของ รูปของคลิปของมายูที่ออกไป เที่ยวไหว้พระอะฮะ ไหว้พระแล้วก็กำลังสวดมนต์แล้วก็เหมือนแบบเอาดอกบัวฮะไป
วันนี้ขอบคุณทางคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกท่านมากๆนะคะ
เขี่ยที่พระ เมย์เขาเลยแบบถามเล่นๆน่ะว่าแบบ
ที่ให้เกียรติกับ KS ของเรานะคะ
ลงยันเหรอลูก
เดินเยี่ยมชมกันตามสบายเลยนะคะหวังว่าจะประทับใจ
แล้วก็ลงไปคลิป ก็มีคนเข้ามาว่าแบบ เนี่ยศาสนามัน
ในโรงเรียนของเรานะคะ ที่จะร่วมการศึกษาลูกหลานของท่านค่ะ
ไม่ดีไม่เคารพศาสนาเพราะว่า เอาเด็กดูดิปล่อยให้ลูกเอาดอกบัวไปเขี่ยพระแล้วก็สวดมนต์ภาษาอะไรก็ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่อง
ขอเชิญทุกท่านเลยนะคะ
อย่างเงี้ยไม่เคารพพระอย่างเงี้ยบอกว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเขายังเด็กอยู่เลย2 ขวบครึ่งเราเองเนี่ยจะสวดมนต์เรายังท่องไม่ได้เลยภาษาบาลีอ่ะก็ยังแบบพึมพำพึมพำไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือก็เลยคิดว่าแบบคือคนที่มีจิตใจแบบเนี้ยแล้วคิดว่าแบบตัวเองอ่ะรู้เรื่องราวของพุทธศาสนาเป็นอย่างดีก็เลยเอาไปว่าคนอื่นก็ได้ซึ่งมันไม่ใช่ไง
มันยิ่งบั่นทอนกำลังใจแล้วมั้งคะพี่เห็นยิ่งเห็นแบบกระแส
อ๋อไม่มีอะไรบั่นทอนกำลังใจผมได้หรอกครับเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกอะไรเงี้ยฮะเพราะว่าต่อให้ด่าให้ว่ายังไงมันก็เรื่องของคุณน่ะผมก็แค่เป็นคนที่รับฟังแล้วก็เห็นแล้วผมก็จะรู้สึกว่าวันหนึ่งลูกคุณโตขึ้นมาเขาก็จะมีภาวะเหมือนคุณแต่เราเอาครอบครัวเราเอาลูกเราให้ดีดีกว่า
อืม
อย่างคอมเมนต์แรงๆที่จะเอาเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอาครับไม่เอาเรื่องผมไม่เอาไม่เคยคิดมีความอยู่ในความคิดเลยจะเอาเรื่องใครเพราะว่า มนุษย์เราอ่ะคนเราแบบว่าคน100 คนจะให้รักเราทั้ง100 คนเป็นไปไม่ได้มันอย่างน้อยต้องมีเกียรติเรา5 คน7 คนรักเรา3 คนก็พอแล้วนะฮะ
พี่หนุ่มคะขอย้อนมาเรื่องน้องเราต้องพาน้องไปหาคุณหมอบ่อย
เฉลี่ยยังไง
ก็ตอนนี้ไม่แล้วครับเพราะว่าเราก็พยายามดูพัฒนาการของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็รอเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขายังมีอาการนี้ไปเรื่อยๆอะไรก็อาจจะแบบมีไปโทรไปปรึกษาหรืออะไรอย่างเงี้ยว่าเราจะหาทางรับมือยังไงได้บ้างอะไรเงี้ย
พาไปกี่ครั้งคะก่อนหน้านี้
พาไปก็ตอนลูก2 ครั้งนะฮะ2 ครั้งครับเพราะว่าแต่หมอบอกไม่เป็นไรบอกลูกคุณไม่ได้เป็นไรหรอกแต่คุณน่ะเป็น
กังวลเยอะไป
<laughs> กังวลเยอะไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
กับวิธีการที่หมอแนะนำมันโอเคขึ้นไหมครับพี่
โอเคโอเคฮะก็โอเคเพราะว่าเราก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วเด็กเนี่ยเขาจะมีจิตใต้สำนึกของเขาทุกคนแม้เราพวกเราก็เหมือนกันอย่างพี่เนี่ยพี่ยังจำฝังใจหรือว่าพ่อเนี่ยเอาเวลาตอนป้อนยาพี่นะเขาป้อนด้วยความรักแต่พอเราไม่กินเนี่ย พ่อเขาโมโหปุ๊บเนี่ยเขาเอาช้อนเนี่ยเขวี้ยงลงพื้นเราก็จะจำเลยว่า ทำไมพ่อถึงต้องทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ติดใจจนเนี่ย40 กว่าก็ยังจำอยู่ได้ตั้งแต่เด็กอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยกลับมาย้อนคิดว่ามันเป็นไปได้นะว่าจิตใต้สำนึกของมนุษย์เราเนี่ยมันจะฝังไอ้เรื่องราวที่มันแบบ รุนแรงหรือว่าความน่ากลัวลงไปในใจจิตใต้สำนึกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องใช้วิธีที่ดีๆกับเด็กนะฮะไม่ใช่แบบดื้อกับตีเขามึงอย่างนั้นมึงอย่างนี้ทิ้งขว้างเขาหรืออะไรเงี้ยมันไม่ถูกเอามึงร้องใช่ไหมตี ด่าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้อะฮะ
พี่หนุ่มคะก่อนพาน้องไปหาหมอเราแบบว่าสังเกตอาการน้องนานแบบขนาดไหนแบบจนต้องไปพบแพทย์อะไรอย่างเงี้ย
คือสักพักสักระยะหนึ่งเลยจนเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะนี่เราเลี้ยงตามใจหรือเปล่าก็พยายามสังเกตตัวเองก่อนว่าแต่เราก็ไม่ได้ตามใจนะฮะไม่ได้ตามใจเลยแบบลูกอยากได้ของเล่นไปเดินอยากได้ของเล่นเราก็ไม่ซื้อให้เขาจะไปเอาก็ไม่ได้นะมายูมันแพงไปอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเขาจะทิ้งตัวนอนร้องไห้แต่เมื่อก่อนเราใช้วิธีโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเราก็อุ้มมาไม่เป็นไรนะเดี๋ยวไว้วันหลังมาซื้อให้นะอะไรอย่างเงี้ยเราใช้วิธีนี้แต่ตอนนี้คือไม่เอาจะร้องอ่ะร้องพอเขาสงบแล้วค่อยไปปลอบ อะไร เงี้ยแล้วอธิบายเขาฟังก็ดีขึ้น
คือเรา เปลี่ยนวิธีการเลี้ยงใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
เปลี่ยนฮะเปลี่ยนครับคือเนี่ยเป็นผลพวงอย่างหนึ่งซึ่งทำให้ผมก็ยังยืนยันนะครับว่า ควรจะต้องไปปรึกษาจิตแพทย์การไปหาจิตแพทย์ไม่ได้หมายความว่าเราบ้าหรือลูกเราบ้านะฮะไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับคนไปคิดว่าคำว่าจิตแพทย์เนี่ยอ๋อมึงบ้าเหรอลูกมึงบ้าเหรอมึงคิดว่าลูกมึงบ้าเหรอมันไม่ใช่มันเป็นการหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับครอบครัวแล้วก็ชีวิตเรามากกว่า
พี่หนุ่มยังอยากฝากบอกอะไรคนที่เขาไม่เข้าใจเราไหมคะตอนนี้
ไม่เป็นไรครับคือผมเข้าใจว่าบางท่านอาจจะไม่ได้มีลูกหรือว่าไม่ได้มี ความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของจิตแพทย์หรืออาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำไปเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยผมเข้าใจในความแล้วก็เคารพความคิดของคุณแต่ว่าอยากให้เข้าใจผมด้วยนะครับว่าทุกคนมีแนวทางในการเลี้ยงลูกเพราะฉะนั้นในสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยผมก็อยากจะบอกว่าผมคิดว่าแนวทางนี้มันโอเคสำหรับลูกผมแล้วแต่ถ้าคิดว่าคุณไม่เห็นด้วยอย่างเงี้ยผมก็เข้าใจแล้วก็ไม่โกรธนะฮะถ้าอยากจะด่าจะว่าอะไรเข้าใจครับแต่ว่าอยากให้กลับไปคิดด้วยว่าวันหนึ่งถ้าคุณมีลูกหรือที่มีลูกอยู่เนี่ยแล้วโตขึ้นไปลูกคุณมีพฤติกรรมแปลกๆอย่างเงี้ยผมว่ามัน ก็จะเป็นสิ่งที่คุณต้องกลับมาย้อนคิดว่ามันเกิดขึ้นจากตัวคุณหรือเปล่าหรือเกิดขึ้นจากเด็กเอง นะฮะ
พี่หนุ่มซับหน้าก่อน
เข้าใจใช่ไหม
เอา
คือต้องขอใช้เวลาก่อนนะ
พี่จวนเดี่ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
เพราะว่าไงแล้วเลือดก็เป็น
เอาพี่จวนก่อน
เอที่ก็มีแต่ที่เป็นบี ทีนี้ไอ้กรุ๊ปบีกับเอก็ที่มาผสมกันแล้วเนี่ยมายูเนี่ยเป็นเด็กคนแรกเนี่ยโอเค
อันนี้คือจิตแพทย์เด็กใช่ไหม
แต่เด็กคนที่สอง ตาย
แพทย์เด็ก
เพราะว่าเลือดแม่เขา